สวัสดีทุกคนมาก สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะโอ้โหเมื่อกี้พูดผิดไปหน่อยสวัสดีทุกคนมาก อีกแล้ว สวัสดีทุกคน นะฮะ ปกติเวลาผมถ่ายคลิปใช่ไหม ผมจะไปเริ่มตรงล็อบบี้ แต่อันนี้ผมเริ่มที่ลิฟต์ ซึ่งผมจะไปถึงด่านที่สองให้ได้ เลย กิเทนกิเทน เคเคเคกิเทนกิเทน อย่าให้โหลด มันเต็มเด็ดขาด โอ้ย แปลกๆนะเนี่ยเราอ่ะ อืม กิเทนกิเทน นี่เลยนะจ๊ะกิเทนอย่าไปไหนสิจ๊ะ ฉันกลัวว่าฉันจะอยู่คนเดียวที่นี่ เออมันก็อยู่คนเดียวไปเถอะนะ ดีนะมาตรงนี้ มึงอยู่ไหนละกีเทนอ๋ออ๋ออ๋อนี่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  นี่นี่กีเทนอยู่นี่กีเทนอยู่นี่ กีเทนอยู่นี่กีเทนอยู่นี่ เน็ตผมอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ แล้วมาด่านแรกผมก็เจอเอาสกิเทนเลย โอ้โห อย่างนี้ก็ ไม่สะดวกดิ นะกิเทน เดี๋ยวผมมาซ่อมตรงนี้ดีกว่า อย่าพลาดตรงนี้เด็ดขาด ตรงหนังสือ เหมือนต้องเล่นกับใครอ่ะ หลอดความเหงาอย่าเต็มหลอดความเหงาอย่าเต็ม แล้วแม่งมันมาทางนี้ซะด้วยไอ้ฟินอ่ะ จะรีบไปหาไอ้กิเทนแล้ว มึงเดินมาสิไอ้ที อื้อหือกูไม่มีเวลาได้ซ่อมเครื่องเพราะมึงเลยเนี่ย หลอดความเหงามึงก็เติมไวเกิน อ่ากลับมาที่ล็อบบี้เมื่อกี้ผมต้องการตายนะถ้าเกิดผมไม่ตายนี่ผมเจอไอ้กิฟเทนตลอดไม่มีเวลาปั่นเครื่องนะ แล้วตอนนี้ไม่รู้นะเน็ตผมดีหรือยังอะแต่มันเริ่มเล่นได้แล้วอะ นี่ตัวละครใหม่ผมเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยก็คือล็อเจอร์ ผมรู้สึกว่าล็อเจอร์จะเก่งนะแต่ speed movement มันนี่แหละอย่างช้า เห็นสภาพแล้วไม่อยากนึกถึง ไม่รู้นะว่าอันนี้ ไว้เอาอะไรแต่ขอเล่นด้วยคนดิ มีการออกมีการออก หืมเดินอย่างช้าเลยไอตัวนี้ อย่าหนีกันเซ วีหนึ่งพอได้แค่บินเลย มากันตรงนี้ผมจะเลือกล็อตเจอร์นะฮะ อุ้ยโอ้โหไวมากไวมาก ผมจะลองเล่นล็อตเจอร์บ้าง ไม่รู้นะ แต่ทุกคนก็อย่าไปสนใจเสียงพ่อผมเลย พ่อผมกลนนะตอนคืนพ่อใครเป็นอย่างนี้บ้าง เวลานอนทีไรชอบกลน ผมฟังมาจนชินหมดแล้วเนี่ย ไอ้กุ้ง อือหือ ลุยลุยลุย มาอุลี่อะไรของกูวะ ลุยลุยลุย อือหือลุย อย่าพึ่งสิลุย มึงอย่าพึ่ง แค่มาอันแรกก็พลาดแล้วเหรอ ชั้นเดียวเหมือนเดิมนะฮะ ผ่านชั้นหนึ่งปุ๊บเนาะ ผมจะไปเลย ห้องนี้เป็นที่แอบให้ผมได้ และผมก็ยังไม่ต้องซ่อมไอ้พวกเครื่องตรงนี้ เพราะเป็นเครื่องที่ใกล้เคียง ใช่ ไม่ต้องการ อู้ผ้าพันแผล ว้าว ของเด็ด อืม มีตัวไหนมาไหม ไม่มี งั้นก็ อุ้ย เมื่อกี้โดนไอ้กุ้งไล่ตั้งสองรอบนะฮะ ชิมโป ถ้าเกิดผมไม่ผ่านด่านนี้แล้วผมไปเลยก็ขออภัยด้วยนะฮะ คือมันเล่นยากจริงอะ ปกติไอ้โรเจอร์ไม่เคยเล่นยากนะ มันมัน ไอ้สองตัวนี้มัน combo กันแบบ อย่างโหดอะ ก็คือไอ้โรเจอร์มัน เดินช้าด้วยไง ถ้าเกิดผมไม่เจอไอ้สองตัวนี้ combo กันนะ ผมคงไม่มาเป็นอย่างนี้หรอก เหลือหัวใจเดียวแล้วนะทุกคนดูดิ อืม นั่นแหละฮะ ตามนั้น มันโหดแล้วก็ไอ้โรเจอร์นี่ มันก็ เล่นยากซะด้วยนะ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ คือแบบไอ้โรเจอร์ปกติอะผมผ่านไปได้ถึงที่ ชั้นสี่ชั้นห้าเลยนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้แล้วอะ คือแบบ ไอ้สองตัวนี้มัน combo กันไม่ได้อะก็มัน combo กันแล้วมันโคตรยากเล่นโคตรยาก เดี๋ยวผมจะลองมาดูก่อน เหมือนผมจะยังซื้ออีหานี่ไม่ได้ เพราะผมยังมีสามสามสามอยู่ ซึ่งที่ผมจะทำได้ก็คืออะไรรู้ไหม ใช่ใช่ใช่ ผมอยากซื้อ ไอ้หานี่ ผมจะซื้อมา เพื่อทำการซื้อไอ้หานี่ ใช่มันน่ารักดี อยากกอดเลยอ่ะ เห็นนะ แต่ก็ว่านะ ไอ้ทูเดอร์ก็ไม่มีอะไรพิเศษ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเน็ตผมมาดีแล้วผมจะแจ้งเตือนทุกคนนะฮะ ผมจะไปเตือนในโพสต์นะฮะ ใครเห็นก็ ใครเห็นก็ อย่าเพิ่งรีบเข้าเกมนะฮะ ค่อยรอกันเล่นเกมตอน เที่ยง ไม่ใช่ ตอนประมาณบ่ายสามสี่โมงเย็นนะฮะ คือผมจะส่งไปตอนบ่ายสามสี่โมงเย็นค่อยเล่นกัน ได้ไหมฮะ เออ หรือไม่แน่ก็บ่ายสาม แต่ผมจะบอกเวลาตอนผมเล่นด้วยนะฮะ งั้นเอาเป็นสี่โมง เพราะผมจะส่งไปตอนประมาณ เอ่อสามโมงห้าสิบกว่า เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เพราะพ่อผมต้องไปวิ่งแก๊ปไง แล้วกลับประมาณบ่ายๆอ่ะ แต่ผมไม่รู้นะจะกลับมาตอนไหนอ่ะ แต่ผมตั้งไว้ที่สี่โมงเย็นไว้ก่อนนะ เคก็มีเท่านี้ งั้นผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ไหนโรเจอร์ลองบ๊ายบายเขาสิ บ๊ายบายครับ ดีมาก ลากันไปกับ ลากันไปกับดูรูปโคโค่ล่างทวิตเต็ด